ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เคารพทุกท่าน โรงเรียนบ้านหนองเรือ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ตั้งอยู่ที่เลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ที่ สาม ตำบลหนองเรือ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสิบห้า คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน จากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากในปัจจุบัน การสื่อสารเทคโนโลยีต่างๆ ส่งผลกระทบต่อประชาชน ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ซึ่งปรากฏปัญหามากมาย ทั้งในด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด โรงเรียนบ้านหนองเรือ ตระหนักและเห็นความสำคัญของการเฝ้าระวัง การรณรงค์ต่อต้าน รวมทั้งการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด และอบายมุขในพื้นที่ จึงได้ดำเนินการไปสู่กระบวนการ หรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ นั่นคือ ต้นกล้าอาชีพ ปลูกความดี เสริมทักษะชีวิต พิชิตยาเสพติด ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้รูปแบบเรือดีโมเดล โดยได้จัดทำโครงงานคุณธรรมความพอเพียงขึ้น เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความพอเพียง รู้จักนำสิ่งของรอบๆตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งได้จัดทำโครงงาน มะกรูดสมุนไพรดับกลิ่น ประดิษฐ์มาลัยดอกไม้สด ประดิษฐ์มาลัยจากถุงนม การประดิษฐ์งานใบตองต่างๆ การแกะสลักผลไม้ รวมถึงการแปรรูปผลผลิตจากแต่ละฐานเศรษฐกิจพอเพียง โดยแต่ละโครงงานนั้นเน้นความพอเพียง โดยหาสิ่งที่มีอยู่แล้ว สิ่งที่มีตามธรรมชาติ รวมถึงการรียูส เพื่อมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆ ให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น จึงเป็นกิจกรรมป้องกันปัญหายาเสพติด ซึ่งเสนอเป็นวิธีปฏิบัติที่ดี เป็นกิจกรรมและภารกิจที่สำคัญในการป้องกันยาเสพติด พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และอุบัติเหตุต่างๆในโรงเรียนบ้านหนองเรือ โรงเรียนบ้านหนองเรือ ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินงานของนักเรียนแกนนำสี่ฝ่ายดังนี้ ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือในด้านวิชาการ ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนการสอน การส่งงาน สรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกห้องในห้องเรียน ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อย ภายในและรอบห้องเรียน รักษา ดูแลของมีค่า ทรัพย์สมบัติและความปลอดภัยของห้องเรียน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สำรวจจัดทำข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อนในห้องเรียน กำหนดมาตรการแก้ไขพฤติกรรม ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน กิจกรรมในโรงเรียน เช่น การเล่นดนตรี กีฬา ศิลปะและวัฒนธรรม มาตรการด้านค้นหา โรงเรียนบ้านหนองเรือ ได้ดำเนินมาตรการด้านการค้นหา ผ่านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มนักเรียน เพื่อให้สะดวกในการดูแล มาตรการด้านรักษา โรงเรียนบ้านหนองเรือ ได้ดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษา และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหนองเรือ ดำเนินการตามมาตรการการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์ เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีตู้เสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก เพื่อดำเนินการรับเรื่องราวปัญหายาเสพติดและอบายมุข ผ่านตู้เสมารักษ์ และรับให้คำปรึกษา มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองเรือ กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์ พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน จากการดำเนินการในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนดำเนินงานโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้โรงเรียนบ้านหนองเรือ เป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดสารเสพติดและอบายมุข มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน